เอ่อเข้ม เอ่อปลาฉลามกันนะครับ ตอนนี้เอ่อเกมนี้เนี่ยพี่ก็หายไปตั้งนานแล้วไม่ได้เล่นมาตั้งนานแหละ จนปลาเนี่ยก็เกือบเต็มเหมือนกันนะเนี่ยปลาของพี่ ไอ้เนี่ยปลาพี่เกือบเต็มอะ เต็มหมดพี่ก็ลืมลืมปั๊มเพชรนะครับ ไปดีครับสสามคุณเจ ดูไปดีครับดูไปอีกครับ เหลือหนึ่งเหลืออีกสองอัน จับไปดีครับจับไปดีครับ
บ่บ่กินไปไปนั่งอยู่หม้องเดียว กินแล้ว
นี่เพชร เล่นโจมตีดีกว่านะ ไม่อยากสนุกไม่อยากสนุกแล้ว กดตรงไหนจำไม่ได้น่าจะตรงนี้ โอเคใช่ ตัวที่พี่จะเตรียมเนี่ยเอาไอ้ตัว เอาไอ้ปลาไหลออกเลยอ่อนอ่อนแอชิบหาย เอาปลาเขี้ยวมา แล้วนี่ปลาตัวนี้ อ้าวปลาอะไร ปลาอะไรมาได้ยังไง เอาไว้เต่าเพราะไอ้เต่ามันโจมตีแรง น่าจะเอาประมาณนี้แหละ เอาดีดีเว้ยเปิดเสียงก็ได้ยินแต่จะไม่ได้ยิน เอาเถอะ มีมีเยอะเยอะ จะบอกนะกูเพิ่งมาเล่น กูเพิ่งมาเล่นกูจะแพ้ไหมนะ อันนี้คือเต่ากูมาเป็นสองเก้า โอเค โอเคเต่ากู ฉัน เหลือสองตัว จะบอกแล้วกูจะแพ้ พี่ว่าพี่แพ้แก้ตัวใหม่เอาไอ้ตัวนี้อยู่ด้านหน้าแล้วก็ไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ เอาตัวที่มันดาวประมาณเต็มแล้วอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาตัวดาวเต็มก่อน ไอ้ไอ้นี่ดาวเต็ม ไอ้นี่ดาวก็เต็ม ดาวเต็มมีแค่นี้เลยนะ ไอ้ ใส่ใส่บางตัวไปด้วย ขอคราวนี้ขอให้โหดขึ้นเถอะ ไม่ตีเกือบไปเฉย นี่ โอ้โห โอ้โห เอาเหรอ level up เหรอ ซื้อ skill ถึงรวยนะ ไม่ซื้อ skill ไม่ซื้อ skill อืมฮิวให้ เฮ้ยมันโกงอ่ะมันฮิวเลือดใช่ไหม เออฮิว มันก็มีแบบฮิวไม่ใช่เหรอ เออ คราวนี้คือปกติ เออวันนี้แค่สองตัวมันยิ่งอ่อน มันยิ่งอ่อนกว่าเดิมนะ มาแล้วความหวัน เออตาย เออ ต้องอย่างนี้อยู่วะ แป๊บหนึ่งนะ ขอแกะอะไรขอแกะขนมแป๊บหนึ่ง โอเคออกมาแล้ว อุ้ย ฟ้าร้องแรงมาก
ไม่ใส่เสื้อผ้าให้
โอเคก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับ